คุณผู้ชมคะการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่ชายฝั่งด้านตะวันออกของภาคใต้เป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบโดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือนะคะการปฏิบัติงานในปัจจุบันเป็นอย่างไรรวมทั้งสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นหรือไม่นะคะเราจะพูดคุยกันกับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือนาวาเอก Somkiat ผลประยูรนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้การ Somkiat ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเริ่มต้นเลยนะคะพื้นที่ที่ดูแลนะคะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ห้าหน่วยเนี่ยเป็นความดูแลของกองทัพบกหนึ่งหน่วยของกองทัพเรือดูแลชายฝั่งด้านตะวันออกสถานการณ์บริเวณนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผมขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบนะครับว่าสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบนะครับของทุกๆหน่วยที่ดูแลด้านความมั่นคงในภาคใต้ในขณะนี้ก็คล้ายคลึงกันก็คือสภาพทั่วไปในในพื้นที่นะครับยังมีปัญหาสังคมท้องถิ่น ซึ่งก็เป็นปัญหาดั้งเดิมทางด้านการศึกษาเรื่องของคุณภาพชีวิตเรื่องของภัยแทรกซ้อนต่างๆเช่นในเรื่องของยาเสพติดเรื่องสินค้าหลบเลี่ยงภาษีนะครับอีกประการหนึ่งที่เป็นปัญหาที่ไม่เหมือนภูมิภาคอื่นและก็ในพื้นที่ผมก็เช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของการก่อความไม่สงบนะครับซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับทั้งเป็นการกระทำต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพื่อให้เกิดความสูญเสีย เป็นการลดความน่าเชื่อถือนะครับเป็นการกระทำต่อพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์แล้วก็มีการกระทำต่อสถานที่ราชการนะครับเพื่อลดความน่าเชื่อถือของรัฐนะครับก็เป็นสภาพในพื้นที่ที่คล้ายคลึงกันนะครับสำหรับพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยในปัจจุบันนะครับที่ หน่วยรับผิดชอบอยู่ก็จะเป็นพื้นที่ห้าอำเภอของไทยชายฝั่งทะเลทางตอนใต้นะครับก็อำเภอเมืองอำเภอยี่งออำเภอบาเจาะนะครับในเขตของจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอไม้แก่นและอำเภอสายบุรีนะครับของเขตจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งท่านพี่น้องประชาชนจะเห็นภาพที่ปรากฏนะครับก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบทางด้านชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกครับครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยนะคะหลักๆเลยเราดำเนินการตามยุทธศาสตร์อะไรบ้างคะ
ครับ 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 ในปัจจุบันนะครับผมคิดว่าในการปฏิบัติงานในพื้นที่ภาคใต้นะครับค่อนข้างจะเป็นเอกภาพทางด้านการใช้ยุทธศาสตร์นโยบายทุกหน่วยปฏิบัติเหมือนกัน
คือหมายความว่าทุกพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีมีกรอบใหญ่เหมือนกัน
ทุกพื้นที่ทุกหน่วยเหมือนกัน กรอบใหญ่เหมือนกันก็คือใช้ยุทธศาสตร์ทางด้านยุทธศาสตร์พระราชทานนะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเข้าใจ
ค่ะ
เข้าถึงและก็พัฒนา
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นทางกรมในการรักษาความมั่นคงภายในแห่งราชอาณาจักรก็ได้กำหนดยุทธศาสตร์รองไว้หกด้านนะครับก็ประกอบด้วยการเสริมสร้างความเข้าใจ
อืม
นะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและก็ทรัพยากรมนุษย์ในเรื่องของการลดปัญหาแทรกซ้อน นะครับในเรื่องของการดำเนินการด้านสิทธิมนุษยชนและก็การเยียวยา ในเรื่องการรักษาความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินและสุดท้ายก็คือในเรื่องของการนำทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับซึ่ง
ค่ะ
ท่านจะได้เห็นในภาพที่ปรากฏนะครับก็มียุทธศาสตร์พระราชทานและก็ยุทธศาสตร์รองหกด้าน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ก็ได้กำหนดยุทธศาสตร์รองรับก็คือสานใจสู่สันติทุกหน่วยเป็นเอกภาพและก็ปฏิบัติเหมือนกันครับ
อืมค่ะ ในส่วนของยุทธศาสตร์เข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาเนี่ยนะคะอยากจะให้ผู้การเนี่ยอธิบายให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่า
ครับ ครับ ครับ
เราเองเนี่ยน้อมนำแนวพระราชดำรินี้มาปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรมยังไงบ้างคะ
ครับ ครับสำหรับในส่วนของการปฏิบัตินะครับการนำยุทธศาสตร์หลักก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาไปปฏิบัตินะครับก็ ผมอยากจะนำเรียนว่าเราต้องสร้างความเข้าใจให้กับกำลังพลของหน่วยเองนะครับประการที่หนึ่งก็คือการสร้างความเข้าใจว่าสาเหตุของปัญหาในขณะนี้เกิดจากอะไร นะครับ
คือเข้าใจแรกเนี่ยคือกำลังพลต้องเข้าใจปัญหาก่อนก่อนที่จะให้คนในพื้นที่เข้าใจค่ะ
เข้าใจแรกก็คือต้องเข้าใจ ว่าครับผม สาเหตุของปัญหาเกิดจากอะไรนะครับซึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนในปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งนั้นเป็นเรื่องของอุดมการณ์นะครับที่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงได้ปฏิบัติอยู่ในขณะนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ
อืม
ในส่วนของปัญหาแทรกซ้อนที่เป็นสาเหตุของปัญหาก็เป็นเข้าใจที่หนึ่งนะครับเข้าใจที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของต้องเข้าใจกระบวนการ ต่อสู้ของของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเพื่อจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด นะครับซึ่งท่านจะเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ว่ากระบวนการต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามก็มีวิวัฒนาการมาเป็นลำดับนะครับว่ามีการดำเนินการอย่างไรบ้างแล้วก็สุดท้ายก็คือเข้าใจวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนของการเข้าถึงนะครับก็มีสองมิติก็คือเข้าถึงบ้านเข้าถึงครัวเรือนนะครับในเชิงกายภาพอีกประการหนึ่งก็คือที่สำคัญกว่าก็คือต้องเข้าถึงจิตใจของพี่น้องประชาชนนะครับ
อันนี้สำคัญมากค่ะ
ทุกเทศกาลทุกโอกาสทุกวาระที่สามารถที่จะเข้าไปร่วมนะครับ
ดังนั้นเราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยในงานประเพณีท้องถิ่นหรือว่าการประกอบพิธีทางศาสนาเราจะเห็นทหารในพื้นที่เนี่ยเข้าไปอยู่ร่วมกับเขาเหมือนเป็นพี่เป็นน้องให้เขาเกิดความรู้สึกอบอุ่น
ครับผม ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับผม
นี่คือเข้าถึง
ครับผม
ค่ะทีนี้พัฒนาเราไปพัฒนาอะไรบ้างคะ
ครับ สำหรับการพัฒนานะครับก็ในปัจจุบันอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับได้กำหนดยุทธศาสตร์ไว้หกด้านครอบคลุมปัญหาที่กล่าวตอนต้นนะครับทั้งปัญหาสังคมท้องถิ่นซึ่งท่านพี่น้องประชาชนจะเห็นในภาพที่ปรากฏนะครับยุทธศาสตร์ทั้งสี่ด้านนะครับจะทำมาแก้ปัญหาสังคมท้องถิ่น นะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์อีกสองด้านก็คือการรักษาความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน
ค่ะ
นะครับการมีส่วนร่วมก็เป็นการยุติการก่อเหตุรุนแรงนี่คือการพัฒนา
ค่ะ อืม
เข้าใจนะครับเข้าถึงและก็พัฒนาซึ่งมียุทธศาสตร์หกด้านรองรับไว้นะครับ
ค่ะ อันนี้คือยุทธศาสตร์หลักนะคะที่หน่วยนาวิกโยธินนะคะได้ดำเนินการนะคะคุณผู้ชมส่วนนะคะอีกหกยุทธศาสตร์ของกรมนนะคะจะดำเนินการอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับผม ครับ
ผู้ชมคะเรายังพูดคุยกันนะคะกับผู้การหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือนะคะเมื่อสักครู่เล่าไปถึงยุทธวิธียุทธศาสตร์นะคะเข้าใจเข้าถึงพระราชทานมาถึงยุทธศาสตร์หกข้อของกรมนนะคะแต่ละข้อเราปฏิบัติเป็นรูปธรรมยังไงคะ
ครับผม ครับ ครับก็ขออนุญาตใช้เวลาที่กระชับที่สุดนะครับที่จะนำเรียนว่า ได้นำแต่ละหน่วยนะครับได้นำหกยุทธศาสตร์นี้ไปปฏิบัติอย่างไรนะครับแล้วก็มีผลอย่างไรบ้างในตอนท้าย ประการแรกก็คือการเสริมสร้างความเข้าใจถ้าว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็ลดความหวาดระแวงนะครับซึ่งก็การเสริมสร้างความเข้าใจก็จะมีเป้าหมายสำคัญสำคัญที่เราต้องดำเนินการอย่างเช่นผู้นำศาสนานะครับก็จะดำเนินการทั้งไปเยี่ยมเยียนทั้งจัดกิจกรรมต่างๆผู้นำท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้กำหนดสถานการณ์ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ผู้นำสถานศึกษาหรือว่าผู้ผู้บริหารสถานศึกษาก็มีความสำคัญที่จะต้องสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกัน ก็ยังมีกลุ่มเยาวชนก็มีกลุ่มสตรี และก็กลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่รวมทั้งพี่น้องประชาชนนี่เป็นอันแรกนะครับที่ต้องสร้างความเข้าใจให้ให้มากที่สุดเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานของการแก้ปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่สองนะคะ พัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ อ่ะ อันนี้ทำยังไงคะ
ครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วนะครับอาจจะเป็นภาระหน้าที่ของกระทรวงทบวงกรมอื่นๆแต่เนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ขณะนี้ต้องยอมรับว่าเป็นภาวะพิเศษเพราะนั้นหน่วยกำลังที่อยู่ในพื้นที่หากสามารถที่จะทำสามารถพัฒนาได้คุณภาพชีวิตก็จะดำเนินการเช่นในเรื่องการศึกษานะครับทั้งในการช่วยเหลือในการซ่อมแซมต่างๆในเรื่องของการสนับสนุนอุปกรณ์การศึกษา
ค่ะ
นะครับจัดกิจกรรมนักเรียน ในเรื่องของการบริการทางการแพทย์นะครับดูแลสาธารณสุข
เราจะเห็นมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เข้าไปตลอดเลยนะคะ
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ต่างๆนะครับมีกระทรวงสาธารณสุขทำได้ดีแล้วแต่จากหลายพื้นที่พื้นที่ห่างไกลนะครับอย่างหน่วยที่ดำเนินการอยู่ก็จะจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่นะครับไปดูแลประชาชน
ค่ะ
เรื่องการส่งเสริมอาชีพนะครับเพื่อเพิ่มรายได้กับพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆเช่นว่าอุทกภัยวาตภัยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคมนะว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ยากจนมากๆหรือว่าผู้ที่ ผู้พิการผู้ถูกทอดทิ้งหน่วยก็จะเข้าไปดูแลอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สองครับ
ค่ะ ส่วนยุทธศาสตร์ที่สามนี่นะคะ บอกว่าการแก้ปัญหาพวกภัยแทรกซ้อนต่างๆ
ครับ
ภัยแทรกซ้อนที่ว่านี้อย่างเช่นอะไรคะ
ครับ ผมเรียนในตอนต้นว่าปัญหาภาคใต้ขณะนี้สาเหตุปัญหาหนึ่งก็คืออุดมการณ์มีแน่ส่วนหนึ่งส่วนที่สองคือภัยแทรกซ้อนภัยแทรกซ้อนที่ว่าเนี่ยคือสำคัญที่สุดก็คือยาเสพติดซึ่งเราได้ยินคำว่าใบกระท่อมหรือว่าสี่คูณร้อยในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่อนข้างมากนี่คือปัญหาสำคัญประการหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของสินค้าหลบเลี่ยงภาษีนะครับเพราะนั้นในพื้นที่ตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องดำเนินการเพื่อยุติปัญหาแทรกซ้อนต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
หยุดการแพร่ขยายของยาเสพติดและก็หยุดในเรื่องของการนำสินค้าหลบเลี่ยงภาษีเพื่อไม่ให้เป็นตัวช่วยทำให้สถานการณ์เลวร้าย
ตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์ความมั่นคงด้วยค่ะ
ใช่ครับได้ครับต้องยอมรับว่าหลายๆหลายๆกรณีนั้น สิ่งเหล่านี้ได้มามีส่วนเกี่ยวข้องครับ
ค่ะมาถึงอีกหนึ่งยุทธศาสตร์นะคะที่อันนี้สำคัญมากๆเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็การที่จะต้อง
ครับ ครับ
ดูแลพี่น้องในพื้นที่เนี่ยตามหลักการมนุษยชนค่ะ
ครับ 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 พี่น้องประชาชนอาจจะเห็นภาพที่ที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะครับการดำเนินการทางด้านการบังคับใช้กฎหมายนะครับหลายหลายโอกาสที่ พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบถึงแม้ว่าบางครั้งนะครับผู้ที่ผู้ที่ถูกบังคับใช้กฎหมายนั้นมีความผิดจริงๆ
อืม
อย่างเช่นกรณีของการปะทะกับเจ้าหน้าที่แล้วเสียชีวิตนะครับเราก็จะดำเนินการเข้าไปเยียวยา
ค่ะ
เข้าไปทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าไม่ได้เป็นความประสงค์ของทางราชการ นะครับที่จะทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตของพี่น้องเพราะฉะนั้นภาพที่ปรากฏจะเห็นว่าหลายๆโอกาสนะครับที่ที่มีการสูญเสียเสียชีวิตจากการปะทะหน่วยก็จะเข้าไปดูแลนะครับครับผม
ค่ะ หรือแม้กระทั่งการควบคุมตัวการอำนวยความสะดวกในการเยี่ยมอันนี้เราก็ให้ความสำคัญแม้ว่าจะเป็นผู้กระทำผิด
ถูกต้องครับ ถูกครับ ทุกอย่างทุกอย่างจะต้องอยู่พื้นฐานของหลักการสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะควบคุมภายใต้กฎหมายพิเศษหรือในเรื่องของการการเยี่ยมการอำนวยความสะดวกต้องดำเนินการครับผม
ค่ะ อีกหนึ่งยุทธศาสตร์ที่เราจะเห็นภาพนี้นะคะทหารเนี่ยไปลาดตระเวนดูแลนะคะทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของประชาชนการดำเนินการปัจจุบันนี้เราทำอะไรคะ
ครับผม ครับผม ตรงนี้ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผมก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างกระชับว่าเราต้องทำให้พื้นที่มีความปลอดภัยนะครับทั้งชีวิตและทรัพย์สินส่วนประการแรกก็คือต้องวางกำลังในการควบคุมพื้นที่นะครับให้ได้เพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้การก่อเหตุแล้วก็ทำการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบพื้นที่ต่างๆซึ่งภาพที่ปรากฏท่านจะเห็นว่าจากการปฏิบัติอย่างเต็มความสามารถเราจะตรวจพบพื้นที่หลบซ่อนต่างๆมากมาย
ค่ะ
ทั้งในพื้นราบและก็บนเทือกเขาสำหรับหน่วยผมเองนะครับภาพที่ปรากฏก็อยู่ทางด้านฝั่งด้านขวาเทือกเขาบูโด
อืม
เราจะเห็นพื้นที่ต่างๆที่เป็นแหล่งหลบซ่อนพักพิงนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปัญหาวันนี้ไม่ง่ายในการแก้ปัญหานะครับต้องดำเนินการทุกอย่างที่จะทำให้หยุดยั้งการก่อเหตุรุนแรงนะครับนี่ก็เป็นภาพที่
ค่ะ
ดำเนินการในพื้นที่เทือกเขานะครับอันที่สองต้องคุ้มครองเป้าหมายที่มีความล่อแหลมนะครับทั้งโรงเรียนนะครับวัดพระสงฆ์นะครับเส้นทางคมนาคมต่างๆเพื่อไม่ให้มีการก่อเหตุหรือทำร้ายพี่น้องประชาชนต้องจัดกำลังทหารลาดตระเวนและก็ดูแลอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับแม้กระทั่งเสาไฟฟ้าแรงสูง
ค่ะ อืม
สถานที่ราชการนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องชุมชนไทยพุทธนะครับซึ่งก็ถูกกระทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เราต้องดูแลนะครับต้องเยี่ยมเยียนต้องเฝ้าระวังนะครับต้องดำเนินการทุกอย่างให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่ามีความอบอุ่นและก็ปลอดภัยนะครับครับผม
ค่ะ ยุทธศาสตร์สุดท้ายเลยนะคะนั่นคือการบูรณาการร่วมกันจากทุกภาคส่วนค่ะ
ครับผม ครับ อันนี้ก็มีความสำคัญเพราะขณะนี้นั้นการแก้ไขปัญหาภาคใต้คงจะไม่ใช่การแก้ปัญหาโดยหน่วยใดหน่วยหนึ่งนะครับหรือเฉพาะทหาร
ค่ะ
หรือว่าเจ้าที่ด้านความมั่นคงแต่ว่าทุกๆส่วนต้องร่วมมือกันในการแก้ปัญหาดังนั้นก็ในขณะนี้ จำเป็นที่จะต้องให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับทุกภาคส่วนต้องมามีส่วนร่วมกันครับ
อืม ค่ะ ท้ายที่สุดนี้อยากให้ท่านนะคะได้ย้ำว่าแนวทางที่ผ่านมานี่นะคะการปฏิบัติงานนี่นะคะทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นประชาชนในพื้นที่เขาจะอุ่นใจได้ไหมคะว่า
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
เวลานี้เนี่ยเขาจะมีคุณภาพชีวิตแล้วก็มีความปลอดภัยได้มากขึ้นด้วย
ครับ ก็ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชน ให้ทราบนะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายแห่งในพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่าง อย่างไรก็ตามถ้าหากว่ามองภาพการพัฒนาการของการแก้ปัญหาตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับสถานการณ์ผมเชื่อมั่นว่าดีขึ้นเป็นลำดับ
ค่ะ
ดีขึ้นประการที่หนึ่งก็คือในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้น
อืม
นะครับความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินมากขึ้นก็คือว่า ขณะนี้สถิติของการก่อเหตุนะครับการก่อเหตุรุนแรงค่อนข้างจะ น้อยลงนะครับซึ่งจะมีสถิติที่ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
ประการที่สองก็คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์ความไม่สงบในขณะนี้น้อยลง
ค่ะ
น้อยลงเป็นลำดับ แล้วก็ ประการสำคัญก็คือว่าความสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและก็ตอบรับที่จะ
อืม
สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มากขึ้นเป็นลำดับครับ
นะคะ
ครับ
วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะท่านนาวาเอก Somkiat ผลประยูรนะคะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือนะคะที่ได้มาบอกเล่าสถานการณ์ในพื้นที่ให้เราได้ทราบด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกับรายการค่ะ